สีสันปั่นสุขในวันสีส้ม อมยิ้มไปกับสุขภาพดีไปด้วยกัน อมยิ้มไปกับการได้สัมผัสบรรยากาศเย็นๆไปด้วยกัน สุดยอดมากๆ บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นยิ่งกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีก เอ้า ขบวนก้นบ๊วยสายเบิร์น ขากลับ ขากลับ สู้เขา สู้เขา อดีตทหารเรือ สู้เขา สู้เขา โอ้โห แน่นอน แน่นอน สุดยอด อดีตทหารเรือสู้ๆ สู้ๆ อดีตทหารเรือ โอ้โห เรียกว่า ลุงยังไหว ลุงยังไม่แก่หรอกน้องเอ๋ย <laughs> แต่ว่าขอลุงปั่นไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ปั่นแค่ไหวตามแรงลุง <laughs> นี่นะครับ คุณลุงตะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ปั่นสุขไปด้วยกันนะครับ 77 ยังแจ๋วแล้วนะครับ ส่วนข้างหน้าคุณลุงชัยพล ชัยพิเดชนะ ไปกับขบวนก้นบ๊วยสายเบิร์น เริ่มห่างออกไปเรื่อยๆแล้ว ความไวของผมบอกในใจโดยอัตโนมัติว่าต้องปั่นไปด้วยกัน ดูแลคุณลุงไปด้วยกันนะครับ เราจะไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับปั่นนำให้นะครับ ตอนนี้ก็สู้ๆนะ ลุงตะนะ อดีตทหารเรือ สู้ๆ สู้ๆ ไป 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 อดีตทหารเรือ สู้เขา สู้เขา <laughs> สู้เขา สู้เขา ทหารเรือนะครับ โอ้โห ฟังชื่ออาชีพราชการที่รับมาก็เสียวแล้วนะครับ โดยเฉพาะสาวๆนี่เสียวเลย มีเสียวเลยนะ อ่ะ สู้เขา สู้เขา สีสันปั่นสุขในวันสีส้ม อมยิ้มไปกับการที่ได้สัมผัสบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ เย็นยิ่งกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีกนะครับ เส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม อ่ะ สู้เขา สู้เขา อดีตทหารเรือ <laughs> ลุงตะกับอาโต ปั่นตะแนวตะแนว อีกวัน อีกวัน เจอกัน โอ้โห เก่งมากๆเลยลุงตะ เยี่ยมมากๆเลย อ่ะ สีสันปั่นสุขไปกับลุงตะ ลุงกับหลาน ลุงตะกับอาโต เยี่ยมมากๆเลย ขบวนก้นบ๊วยสายเบิร์น โอ้โห เรียกว่าหายวับไปกับตาแล้ว หายแบบเห็นๆ เหลือเราสองคน ปั่นเหงาๆกับเราสองคน <laughs> สู้เขา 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 <laughs> เก่งมาก เก่งมากครับ โอ้โห อดีตทหารเรือ 77 ยังแจ๋ว สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว สร้างสุขไปด้วยกันครับ ลุงตะกับอาโต